สวัสดีครับ นี่เป็นการบันทึกวิดีโอ การปิดร้านสาขา A หนึ่ง นะครับ เดอะมอลล์งามวงศ์วาน อันนี้เป็นสภาพเนื้องานที่อยู่นะครับ ตามคอมเมนต์ที่เดอะมอลล์ได้แจ้งมาก็คือนำเอาโลโก้ออกนะครับ พวก inkjet banner ทั้งหมด รวมทั้งป้ายแคชเชียร์ตรงจุดเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ เหลือแต่ backdrop ซึ่งไม่ได้โครงสร้างไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ทางกระจกนะครับของเดิมเอาเก็บไปหมดแล้ว เหลือแต่ราง เอ เอ ของเดิมไว้ ซึ่งทางเดอะมอลล์ บอกว่าไม่ต้องรื้อนะครับ ให้คงสภาพเดิมไว้ ตรงนี้ก็ของเดิมเป็นส่วนของซัมซุงนะครับ ได้ให้ทางพิสิทธิ์ทำการเอาโลโก้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ส่วนของโซนี่ก็เช่นเดียวกันครับ เอาแต่ โลโก้ เอาแต่โลโก้ออกนะครับ ส่วนงานเสาก็คงเดิมนะครับ ทำการเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดสี่ต้น ส่วนงานระบบไฟ ก็จะอยู่คงเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เก็บเลย ทางเดอะมอลล์บอกให้คงสภาพเดิมไว้ครับ รวมแม้กระทั่งงานพื้นด้วย นี่คือสภาพภายในร้าน ล่าสุดนะครับ คืนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม อันนี้ก็เวลาตีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นส่วนของในห้อง ที่เก็บของนะครับ สภาพคงเดิมทั้งหมดนะครับ นำแต่เฟอร์นิเจอร์ออก ตรงนี้เป็นในส่วนของห้อง service นะครับ ก็นำโลโก้ออกเช่นเดียวกัน เฟอร์นิเจอร์ built-in ไม่ได้เอาออกเลย พวกเฟอร์นิเจอร์ข้างหลังแหละออกหมดแล้วนะครับ รวมถึงงานป้ายหน้าร้าน อันนี้สี่อันนะครับ ได้เอาออกไปหมดแล้วนะครับ ทางด้านนี้ของเดิมติด inkjet อยู่นะครับก็ทำการถอดออกหมดแล้ว ตามคอมเมนต์ของทางเดอะมอลล์เลย นี่นะครับป้ายทางด้านมุมนี้ก็ออกแล้วนะครับ นี่คือสภาพโดยรวมภายนอกนะครับณปัจจุบันตอนนี้ นี่นะครับคือสภาพรวมทั้งหมด ภายในร้านนะครับ
ไม่รู้ใจไม่ได้กี่รู้นะ
งานเสาพี่สิทธิ์ได้เข้ามาถอดที่บนตรงบิวออกแล้วก็ทาสีให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็กำลังทำความสะอาดเก็บกวาดขยะอยู่นะครับ เพื่อเตรียมส่งมอบคืนพื้นที่ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาบ่ายสามโมง วันนี้ก็ จบ Presentation แค่นี้แล้วกันครับ